สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวี นะครับมื้อนี้นามีอยู่ที่ฟาร์มใส้เดือนอุดรธานีนะครับพี่น้องครับพิกัดบ้านทับกุงตำบลทับกุง อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี นะครับซึ่ง เป็นฟาร์มของคุณปอนนะครับมื้อนี้สิมาขอ ข้อมูลนะครับบ่ว่าสิเป็นในส่วนของการเลี้ยงการดูแลรวมไปถึงผลผลิตที่ สินำออกสู่ท้องตลาดนะครับผม คุณปอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิรบกวนนะครับคุณปอนเรื่องของ การเลี้ยงใส้เดือน จนถึงวิธี
ครับผม
กระบวนการเป็นปุ๋ยเนาะ
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ตรงนี้เขาเลี้ยงหลายปานไหนครับ
ตอนนี้ยอดผมอยู่ที่ประมาณ 300-400 กะละมังครับผม
โอ้เขาเป็นเลี้ยงในกะละมัง
ครับแม่นครับ
คุณปอนเดี๋ยวเบิ่งไกลๆทางนี้ครับ อ๋อเป็นกะละมังรูปแบบนี้
ครับ
กะละมังนี่เขาต้องมีการเจาะการหยังบ่ครับ
มีครับผม
ต้องเจาะก้นแม่นบ่
ครับ
โอ้เป็นจังซี่เด้อครับพี่น้องครับ แล้วเฮาก็เลี้ยงเป็นชั้น
ครับผมเพื่อประหยัดพื้นที่ครับผม
เฮ็ดแบบนี้เฮาจะประหยัดพื้นที่ได้
ครับ
อ๋อ แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้เนาะ
แม่นครับผม
แรกๆนี่ เฮานำพันธุ์มาแต่ไสจังใดครับท่าน
ก่อนหน้านี้เนาะผมเลี้ยงใส้เดือนครับมาได้ประมาณ6 ปีแล้วล่ะ ผมไปซื้อพันธุ์ตอนแรกมาจากขอนแก่นครับผม ชื่อฟาร์มเนี่ยตอนนี้พี่เพิ่นปิดไปละ
พันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์หยังที่เฮาเลี้ยงหลักๆอยู่ครับ
เป็นพันธุ์ AF ครับผมหรือ African Night Crawler ครับผมชื่อเต็มเขาเนาะ
เป็นพันธุ์ AF แล้วบัดนี้ผลผลิตเรื่องลูกเรื่องเต้านี่เพิ่น ให้จังใดเพิ่นออกลูกดีบ่แพร่บ่
ตัวนี้ผมจะตีคร่าวๆครับผม กะสามารถคูณ2ถึงคูณ3ได้ต่อเดือน
โอ้ ถือว่าผลผลิตหลายนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็น 2-3 เท่าภายในเดือนหนึ่ง
แม่นครับผม
แล้วบัดนี้กะละมังหนึ่งจังสิเฮา ลงจังไดครับลงหลายบ่จักโล
ตัวนี้ผมจะลงอยู่ประมาณ2ถึง3ขีดต่อกะละมังครับผม
เอ้า2 ถึง 3 ขีด
แม่นครับ
คันถัวเฉลี่ยเป็นโตสิอยู่ที่ ประมาณจักตัวกะได้บ่
ประมาณจะ300-400ตัวครับ
เดี๋ยวรบกวนเบิ่งใกล้ๆ
ได้ครับ
ในส่วนของอันนี้แม่นหยังครับที่ให้เพิ่นกินอยู่นี่
เบิ่งทางนี้ก็ได้ เป็นขี้งัวล้วนครับผม ขี้งัวนม
ขี้งัวนม
ครับ
โอ้เฮาไปซื้อเขาเจ้าจากฟาร์มเนาะ
แม่นครับผม
ขี้งัวนมขั้นตอนก่อนที่ สิมาให้เพิ่นกินนี่เฮาต้องไปเฮ็ดแนวอื่นก่อนบ่
ต้องไปแช่น้ำครับผม อยู่ทางพี่ครับ
โอเคตามมาครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาฮอดหม่องฮอดที่ต้องขอข้อมูลนะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งเลยล่ะถ้าเลี้ยงมาขนาด 5-6 ปี อุ้ย
ครับผม อันนี้จะเป็นขี้งัวเนาะ
ขี้งัวทั้งหมด
ครับผม
เฮาได้ใส่อีหยังลงไปบ่ครับมีสารมีเสือนหยังบ่
บ่ได้ใส่ครับ ขี้งัวล้วนล้วนเลย
โอ้ในอ่างนี่ มันเป็นกระบวนการการแช่น้ำการหมักบ่ครับแม่นบ่
แม่นครับผม เป็นคล้ายๆการชะล้างสารที่มีความร้อนออกจากขี้งัว
เฮาสิแช่โดนปานใดครับคุณปอน
ผมใช้เวลาแช่อยู่3มื้อครับผม แต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อนะครับ
แล้วน้ำที่ได้เฮาไปใส่แนวอื่นบ่
ใส่ครับผม
เป็นปุ๋ยได้ยินว่าเป็นปุ๋ยอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ เป็นปุ๋ย ผมจะใส่ในสวนยางอยู่ข้างบน
โอ้ครับ
ใส่ รดพื้นเนาะรดหน้าดิน
โอ้ยถือว่าพี่น้องครับ กรรมวิธีนะครับน้ำที่ ออกจากบ่อนะครับเฮาก็สามารถนำไปเป็นปุ๋ย นะครับปุ๋ยเขาเรียกว่า น้ำมูลสัตว์นี่แหละเนาะ
ครับผม
โอ้บ่ได้ถิ่มนะครับ แล้วที่มีเฉพาะขี้งัวนี่บ่ครับที่เพิ่นกินหรือจังได
ปกติใส้เดือนน่ะจะกินทุกอย่างที่เป็นขยะอินทรีย์ อย่างเช่นเศษหญ้า เศษฟาง หรือทุกอย่างเศษใบไม้พวกเนี้ยกินได้เบิด แต่ว่า ในวัตถุแต่ละนั้นๆน่ะ มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการกินอยู่ที่ความแข็งของวัตถุนั้นนำประมาณนี้ครับ
โอ้คันเป็นเศษผักเศษมีน้ำคั่วเฮาได้บ่
ที่เรา ได้ครับผม ที่เราเลือกขี้งัวเนี่ย เพราะว่า ขี้งัวมันแทบจะย่อยเบิดละ มันก็เลยเป็นอาหารที่กินได้ง่าย ครับผม
โอ้แสดงว่าเบิ่งแล้วก็เลี้ยงบ่ยากนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เลี้ยงไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการเฮ็ดอาหารเพิ่น นะครับโอ้ยเป็นซ้ำเต็มอยู่พี่น้องครับ แต่ละกะละมังนี่ เฮาเพิ่นสิให้ปุ๋ยหลายปานใด
ตัวนี้อยู่ประมาณ10 กิโลครับ
กะละมังหนึ่ง10 กิโล
แม่นครับผม
โอ้ก็ถือว่า โอเคอยู่แรกๆเฮาเอามาลงนี่ เฮาเอาปุ๋ยลงก่อนเอาขี้งัวลงก่อนแม่นบ่เฮาจังปล่อยเพิ่น
ครับ แม่นครับผม
แล้วบัดนี้เพิ่นก็มุดลงกินเอง
แม่นครับ แค่นั้น
เอาคือดีแต่พี่น้องครับ <laughs> นะครับฟังเบิ่งก็บ่เป็นได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็สิมี
แล้วโดนปานใดครับ กรรมวิธีเพิ่นย่อยให้เป็นปุ๋ยเป็นหยังนี่โดนปานใด
ตัวนี้ขึ้นอยู่กับเฮาที่พี่ถามตอนแรกเนาะว่า เฮาสิใส่ขนาดหลายปานใดในต่อกะละมังตัวเนี้ยถ้าผมใส่อยู่ประมาณ
ครับผม
2-3 ขีด มันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอาหารก็จะเบิด แต่ถ้าเฮาใส่หลายกว่านั้นอาหารก็จะเบิดเร็วกว่านั้นก็จะกลายเป็นปุ๋ยเร็วกว่านั้น ตัวนี้ ขึ้นอยู่กับเฮาใส่น้อยหรือใส่หลายครับ
บัดนี้อาหารหมดนี่มันเป็นจังไดเฮาสิเบิ่งวิธีใดว่ามันหมดมันเป็นปุ๋ยแล้ว
เดี๋ยวพี่ถ่ายใกล้ๆก็ได้ครับผมนี่จะเป็นมูลใส้เดือนเนาะ ส่วนขี้งัวก็จะ มันจะต่างกันอยู่มองเห็นต่างกันได้ชัดเจนเลยล่ะ
อืม มันต้องมีวิธีการเบิ่ง
นะมูลใส้เดือนมันจะเป็นเม็ดอ่อนๆเม็ด เหมือนแคปซูลน้อยๆน่ะ ครับผม
เฮาเบิ่งออกว่าแม่นครับพี่น้องครับเบิ่งว่า
ครับผม
มันสิ รู้เลยว่าเพิ่นถ่ายออกมาเนาะ
แม่นครับผมมันก็จะร่วนจั่งซี้ไปจนเบิด แล้วเราค่อยเปลี่ยนประมาณนี้ครับ
กับเปลี่ยนในส่วนที่เปลี่ยนออกนี่ก็สามารถเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้
แม่นครับผมตัวนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยมูลใส้เดือนเนาะที่เขาขายกันอยู่นำตลาด
โอ้ นะครับเบิ่งผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แน่นอนนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องอาศัยว่า สังเกตแล้วก็เรียนรู้กับมันพอสมควร
แม่นครับ
สิเบิ่งว่าตอนใดมันเป็นปุ๋ยตอนใดเฮาต้องเติมตอนใดเฮาต้องถ่ายแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
คันแม่นหมดรอบนึงนี่คือเฮา เอาไปเป็นปุ๋ยเลยแล้วเฮาเอาตัวใหม่ลงก็คือเอาตัวมันลงน้ำใหม่เลย
แม่นครับ
นับหนึ่งใหม่
แม่นครับ
เดือนหนึ่งแม่นบ่ครับบ่เกินนี้แม่นบ่
ก็แม่นครับมันสามารถยืดหยุ่นกันได้จะสามารถเฮ็ดก่อนหรือเฮ็ดหลังก็ได้เพราะว่าถ้าอาหารเบิดใส้เดือนจะบ่ได้ตายเลย ใส้เดือนจะ ตัวน้อยลงเรื่อยๆ จั่งสิตาย จั่งซี้ครับผม
บัดนี้ในลักษณะว่าเพิ่นออกแม่แพร่ลูกนี่เฮาสิเบิ่งจังไดเพิ่นสิออกในหันเลย
ก็คือ แม่นครับเพิ่นจะออกในนี้เลยใส้เดือนจะออกลูกเป็นไข่พี่
มีบ่มี
ไข่ใส้เดือน
เบิ่งพี่น้องครับ โอ้มันสิเป็นลักษณะนี้
นี่ครับไข่ใส้เดือน
โอ้ผมก็บ่เคยเห็นคือกันนะพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นไข่น้อยๆ
แม่นครับสีเหลือง
แล้วก็เพิ่นฟักในนี่เลย
ฟักเองครับ
หลังจากกระบวนการที่เฮาหมักแล้ว บัดนี้เฮาสิไปแบบใดครับเฮาคัดแยกลักษณะใด
อยู่ฟาร์มเนี่ยผมจะเฮ็ดเป็นลักษณะการเก็บปุ๋ยสองเทื่อ
ครับผม
เหมือนว่า2 อาทิตย์เก็บเทื่อหนึ่ง ก็คือมันจะกินไปได้ครึ่งหนึ่ง พอเก็บมาแล้วผมจะมีเครื่องร่อนเครื่องร่อนผมจะอยู่พี่ครับ
ครบกระบวนการ
ครับอันนี้จะเป็นเครื่องร่อน
โอ้อันนี้จะเป็นเครื่องร่อน มันทำงานจังไดครับ
ตัวนี้ เราจะป้อนปุ๋ยเข้าทางนี้ ปุ๋ยจะลงส่วนนี้ครับผม
โอ้หมายถึงว่าพื้นนี่เขาก็ต้องปูแนวรับปุ๋ย
แม่นครับ แต่ว่าของผมก็ใส่เป็นปูนเลย
โอ้เอาตามนี้เลยเนาะ
ก็คือทำความสะอาดก่อนสิร่อนเนาะ แล้วก็
ครับผม
ปล่อยร่อนได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องไข่ ไข่จะสามารถลงนี่ได้นำ
เอา มันลงจากไหนเนาะบาดนี้
มันจะตะแกรงใหญ่กว่ากันครับผม
โอ
รูมัน้จะใหญ่กว่ากัน
อันส่วนที่เป็นปุ๋ยเพิ่นจะลงรูน้อยๆ
ครับผม
ต่อมาช่วงนี้ก็สิเป็น
ไข่ครับผม ไข่กับตัวน้อยเนาะ
ไข่
ตัวที่เพิ่งฟักใหม่ก็สิลงนี่นำได้คือกัน
อ๋อ
ส่วนตัวใหญ่ก็จะลงพี้ เพราะว่าการเก็บปุ๋ยเนี่ยมีโอกาสที่ไส้เดือนจะติดมานำอยู่แล้ว
แต่เฮาก็ใส่ความสังเกตเอาเนาะ
แม่นครับผม
เฮามาสังเกตแล้วเฮามาคัดแยกกันอีกเทื่อนึง
ครับผม
โอ้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ก็น่าสนใจนะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ สามารถยึดเป็นอาชีพได้เลยเด้เนาะแม่นบ่
ครับได้ครับผม
โอ
สามารถช่วยค้นในพื้นที่ได้พร้อมให้มีงานเฮ็ดเนาะ
โอ้ครับผมโอ้เพิ่นเฮ็ดดีนะครับผม ก็ใส่ โอ้ตรงนี้เขาใส่ขี้งัวอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม ก็จะมีผสมฟางนำ
บ่
ถ้าของเราเหลือเนาะ
หมายถึงว่าฟางเขาเฮานี่ติ
แม่นครับ นี่ผมจะใส่แบบ รองพื้น ก่อนตักขี้งัวใส่เนาะ รองพื้นไว้ได้
โอ้เดี๋ยวกวดเบิ่งก้นอันนี้เบิ่งมันเป็นจังไดครับลักษณะการเจาะการหยัง
อ๋อ ลักษณะการเจาะกะละมังครับผม ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งฮู้นะครับ ย่านบ่ชัดย่านบ่ชัด
<laughs>
<laughs> โอ้เจาะลักษณะซ้ำนี่
ครับผม
ที่เขาเจาะเพราะหยังที่ต้องเจาะนี่ครับ
เพื่อให้ระบายน้ำได้ครับ
โอ
ระบาย้น้ำเวลาเรารดน้ำเนาะ ใส้เดือนในการดูแลจะมีการรดน้ำอยู่ รดน้ำอาทิตย์ละเทื่อ ก็พอ
เฮาหดแบบใดครับใส่แบบหัวสเปรย์หรือว่าเฮาเทเลย
เริ่มแรก หลังจากที่เราเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เราจะรดเปียกเลย เปียกจนกว่าสิเห็นน้ำไหลลงข้างล่าง อันนี้คือครั้งแรก พอครั้งต่อๆไปน่ะ เราสังเกตหน้าเบดดิ้งซื่อๆลักษณะเนี่ย ถ้าแห้งเราก็เป็นสเปรย์ฝอย เพื่อบ่ให้หน้าเบดดิ้งมันแห้งซื่อๆครับผม
หมายถึงว่าก่อนเฮาเบียดดิ้งลงใส่ในกระมังปุ๊บเดี๋ยวตอนแรกเอาฟางรองพื้น
ครับผม
ฟางรองพื้นหนาบ่ครับ
ตัวฟางเนี่ยมันเป็นแค่อาหารเสริม จะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้
อ๋อ
แม่นครับผม
ฟางรองพื้นนิดนึงเอาพองามๆเนาะฟางรองพื้นนิดนึงเอาเบียดดิ้งลง
ครับผม แม่นครับ ครับ
แล้วก็ใส่ให้ชุ่มเลยน้ำมาตอนนี้
ปล่อยตัวไส้เดือนก่อน ค่อยรดน้ำครับผม
โอ้ปล่อยตัวไส้เดือนให้เพิ่นมุดลงไป
แม่นครับ
แล้วเฮาหดน้ำตาม
ครับผม
แล้วก็ต่อมาเฮามาค่อยสังเกตว่า มันแห้ง
ครับแม่นครับถ้าหน้าเบดดิ้งแห้งเราก็พรมหน้าเฉยๆบ่ต้องรดหลาย
โอ้
ครับผม
บ่ถึงกับให้มันเปียกแต่ว่าให้มันชุ่มๆหน้าไว้
แม่นครับผม
โอเค นะครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาอ่อนซ้อน นะครับเดี๋ยวคุณปอนครับพาเบิ่งผลผลิต ที่ออกมาเป็นลักษณะใดครับ
กะผลผลิตจะมี ตอนนี้มีอยู่สองแบบครับจะมีแบบปุ๋ยกับแบบโตใส่เดือนเนาะ
ที่เขาจำหน่ายอยู่ตอนนี้มีปุ๋ยกับตัวใส่เดือนแม่นบ่ครับ
ครับผม
ตัวใส่เดือนกับเป็น AF นี่แหละ
แม่นครับ กะ
เอาเป็นหยังคือเลือกพันธุ์นี้ครับขออนุญาตถาม
อย่างแรกครับตอบโจทย์เรื่องการให้ปุ๋ยเร็ว เพราะว่าลักษณะตัวจะมีลักษณะใหญ่แล้วก็กินหลายให้ปุ๋ยเร็ว ครับผมสองก็ ถือว่าบ่เลี้ยงยากจนเกินไป ทนต่อสภาพอากาศได้ครับผม
โอ้อากาศบ้านเฮามันก็อยากไปทางร้อนแน่เนาะ
แม่นครับมีร้อนมีหนาวใส่เดือน AF ทนได้ ขอแค่มีความชื้นอยู่ในที่อยู่แค่นั้นครับ
ไปเบิ่งผลผลิตที่เฮามีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ สนใจนะครับอยากได้ผลิตภัณฑ์จังใดกะ
ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยครับที่ได้ ปุ๋ยมูลใส้เดือน
โอ้พี่น้องครับละเอียด
ครับผมอันนี้คือหลังจากร่อนแล้ว ปุ๋ยจะเป็นลักษณะนี้ครับผม
โอ้ เฮาร่อนออกมาแล้ว
ครับ
แล้วบัดนี้เฮาจำหน่ายจังใดครับผม
ตัวนี้ปุ๋ยอยู่หน้าฟาร์มจะเป็นกิโลละ20ครับผม
กิโลละ20เฮาแพ็คถุงมี
แต่ว่า มีถุงละกิโล
บรรจุภัณฑ์
ครับ
เรียบร้อย
ครับผมมีบรรจุภัณฑ์ให้เรียบร้อย แต่ว่า
โลละ 20
ตอนนี้ผมไม่ได้แพ็คไว้ <laughs>
บ่เป็นหยัง โดยปกติแล้วนี่มีคนมารับบ่ครับ
ก็มีสั่งเรื่อยๆผ่านเน็ตมาครับผม เพราะว่ายังบ่ทันได้แบบตีตลาดแบบ ลูกค้าประจำจั่งซี้เพราะว่า กำลังผลิตเรายังน้อยอยู่
ช่องทางออนไลน์นี่เป็นช่องทางใดครับที่เฮา ให้เป็นช่องทางให้เพิ่นสั่งอยู่ตอนนี้
เป็นเพจครับผม
เป็นเพจ
เพจฟาร์มใส้เดือนอุดรธานีเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวสิขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ครับ
ฟาร์มใส้เดือนอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สนจิตสนใจแต่ว่าตัวเฮามีตัวอย่างมันบ่ที่
นี่ครับตัว
ไว้จำหน่าย
ตอนนี้ลักษณะการจำหน่ายตัวของผมจะเป็นส่วนมากจะออกเป็นใส้เดือนตกปลาหลาย
เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ไส้เดือน แม่นครับผม
เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
กะ ลักษณะ
อุ้ยถุงก็เฮ็ดดีแท้
ของผมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม
พี่น้องครับเบิ่งถุงบ่แม่นพลาสติกเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นถุงอีหยังครับคุณปอน
เป็นถุงผ้ามุ้งครับผม
ผมเบิ่งที่แรกเอ้ามันสิบ่ตายบ่กันใส่ถุงพลาสติกมาเบิ่งใกล้ๆบ่แม่นนะครับเป็นผ้ามุ้ง
เพราะว่าใส้เดือนน่ะจำเป็นจะต้อง ต้องการอากาศเนาะ อากาศถ่ายเทในการใช้ชีวิตของเขาอยู่
ครับผม
ถ้าเป็นถุงปิดมิดชิดเลยตายแน่นอนครับผม
อันนี้ เป็นเขาจะไปตกปลา
แม่นครับ
โอ้สั่งว่าจะขายได้หลายทางตัวนี้
แม่นครับผม
อันนี้ถุงหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมจะนับโตครับผม
โอ้
ประมาณ 20 ตัว
20ตัวนี่จักบาทครับ
ครับ ตัวนี้ราคาหน้าร้านนี่อยู่ประมาณ 25 ถึง 30 ครับผม
โอ้บ่ขี้ไล่พี่น้องเอ้ย
ถ้าหน้าฟาร์มนี่ก็จะประมาณ 25 นี่ล่ะครับผม
โอ้บ่ขี้ไล่นะครับเป็นอีก อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นแบบตกปลาแม่นบ่
ครับผม
แล้วขันเฮาขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเขาเอิ้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่
ครับแม่นครับ
มันมีพ่อมีแม่บ่แม่งอันนี้
ใส้เดือนจะมีสองเพศในตัวเดียว
นี่ล่ะมองเสียเปรียบมันคัก
สามารถ ผสมพันธุ์กันในตัวเองได้ ครับผม ส่วนมากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเว้าถึงกันเนี่ยคือตัวเต็มวัยเนาะ
อ๋อ
พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้
เฮาก็จำหน่ายอยู่คือกัน
แม่นครับผม
แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาขายให้เพิ่นจังไดครับ
ตัวนี้จะเป็นกิโล จะมีอยู่สองแบบเนาะ จะเป็นแบบกิโลกับแบบชุดทดลองเลี้ยง จะมีชุดทดลองเลี้ยงนำ
จุดทดลองเลี้ยงเป็นจังไดสาธิตนิดนึง
ชุดทดลองเลี้ยงเนี่ยจะเป็นกะละมังหนึ่งเลย เราจะเฮ็ดให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย จะใส่ตัวใส้เดือน
รวมเบดดิ้งชุดหนึ่ง
แม่นครับ พร้อมกะละมัง
โอ้เอาไปฮอดก็ตั้งไว้ถักพบน้ำเลย
จะเป็น แม่นครับ
เป็นเขตศึกษาก่อนที่ลงมือสิเอาหลายๆเนาะ
แม่นครับผม ครับ
แล้วซุ้มที่ซื้อเป็นกิโลไปนี่หมายถึงว่าเขาเจ้ารู้จักวิธีแล้ว
แม่นครับ แล้วเขาจะเอาไปขยายพันธุ์เอง เราก็จะเอาเฉพาะตัวให้จั่งซี้นะครับ
โอ้ เขาท่าพี่น้องเขาท่า นะครับ นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งอยากให้พี่น้องได้เห็น นะครับ เลี้ยงไส้เดือนนะครับ โอ้ยซื้อมันคือยังอันนี้ซื้อเด้อพี่น้องมันเป็นเงินคือยังนี่เด้อนี่ แต่ว่าเราต้องคัดเนาะมันคนละอย่างกับไส้เดือนน้ำบ้านเฮาเนาะครับแม่นบ่
แม่นครับผม
โอ
ไส้เดือนนำบ้านเราน่ะ
้
ผมเคยเอามาเลี้ยงนะ แต่ว่า บ่รอดหน้าหนาว เพราะว่าเขาจะขึ้นมาตาย แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ช้า ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราก็เลยต้องเลี้ยงไส้เดือนที่เป็นพันธุ์แบบนี้ดีกว่า
ปกติแล้วที่เขาเจ้าเลี้ยงเฮ็ดปุ๋ยนี่เลี้ยงเอามูลใส่เดือนเฮ็ดปุ๋ยมันมีจักพันครับที่เขาเจ้าเลี้ยงกันอยู่ซุมื้อนี้
ที่หลักๆที่ผมได้ยินอยู่นะครับ จะมี AF Tiger Blue Worm เนาะ นี่ละสามสายพันธุ์หลักๆที่เคยได้ยินอยู่
แต่ว่าในฟาร์มของเฮาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนี่ คัดมาแล้วว่า AF นี่เหมาะสมสุด
แม่นครับสำหรับการเลี้ยงใส่ปุ๋ยครับผม
อันทั้งหลังนั่นกระสอบนั่นมันอีหยังครับ
ตัวนี้เป็นขี้งัวครับขี้งัวแห้งที่เตรียมไว้เป็นอาหารเนาะ
โอ้ที่เฮายังบ่แช่น้ำ
แม่นครับ
อันนี้เฮาก็สั่งซื้อจากฟาร์มใหญ่เพิ่นมา
แม่นครับ
ขี้งัวนี่เพิ่นขายจั่งใดครับ เพิ่นขายให้เฮา
หน้าฟาร์มที่เราไปรับเองน่ะ จะเป็นกระสอบละ 25 ครับผม แต่ว่าฟาร์มจะอยู่ ฟาร์มงัวนมอะ อยู่ขอนแก่น <laughs> เราต้องเอารถไปเอาเองครับผม
โอ้ 25 บาท แต่เฮาไปขนเองพร้อม
แม่นครับ
โอ้โห แต่ว่าก็ถือว่ากระสอบหนึ่ง ถ้าตีเป็นกะละมังที่เฮาเลี้ยงต่อครั้งนี่ กระสอบหนึ่งสิได้จักกะละมังครับ
ประมาณ 4 ถึง 5 กะละมังครับผม
อุ้ย ถือว่าคุ้มนะ
คุ้ม
25 บาท
แม่นครับ
โอ้ มันต่อยอดนะครับพี่น้องครับ ต่อยอดเป็นเงินอีกบ่หน่อยคือกันนะครับผม นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ อยากให้พี่น้องศึกษานะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวให้คุณปอนฝากเพจกับเบอร์โทรเนี่ย เพื่อพี่น้องเฮาสนใจเรื่องพันธุ์หรือว่าปุ๋ยเนาะ
ครับผม ครับผม ถ้ามีท่านผู้ชมผู้ใดอยากสนใจหรืออยากเลี้ยง ก็สอบถามมาได้ หรืออยากสอบถามวิธีเนาะ ปัญหาต่างๆ ถึงแม้ว่าบ่ได้ซื้อกับเฮา ก็โทรมาถามได้ครับผม ในเพจครับผม ชื่อเพจก็จะเป็นฟาร์มใส้เดือนอุดรธานีครับ หรือว่าจะโทรมาหาผมก็ได้ เป็นเบอร์ติดต่อครับ 0986544380 ครับผม
โอ้ นะครับ จั่งใดพี่น้องก็ลองสอบถามรายละเอียดกันเบิ่งนะครับ มาถึงช่วงท้ายของคลิปครับพี่น้องครับ ฝากนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับพี่น้องครับ น้าหมีจะได้นำข้อมูลดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ เกษตรกรในรูปแบบต่างๆ นะ มื้อนี้ครับน้าหมีกับคุณปอนก็สิได้ลาพี่น้องไปแล้ว โชคดีหมดสู่ผู้สู่คน คุณปอนสวัสดีครับ สวัสดีครับ